เห็ดหอมต้มกระดูกหมู ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องนำกระดูกหมูนะคะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะ ใส่เกลือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำค่ะนำเห็ดหอมนะคะ ล้างทำความสะอาดน้ำนะคะ จากนั้นก็นำไปแช่น้ำอีกเหมือนกันค่ะ เราจะใช้น้ำจากเห็ดหอมนั่นเองค่ะ เมื่อเห็ดหอมนะคะ นิ่มแล้วแล้วก็นำมาหั่นนะคะ เราจะใช้น้ำจากเห็ดหอมมาต้ม แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าเพิ่มลงไปในหม้อนะคะ ตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดเนี่ยเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ แล้วก็จะตักตรงที่ฟองลอยขึ้นมานะคะ ที่ฟองตรงนี้นะคะ ไขมันเนี่ยลอยขึ้นมาแล้วก็จะตักทิ้งไปค่ะ รอให้เดือดเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมที่เราหั่นไว้ลงไปในหม้อค่ะ เราจะเติมเครื่องปรุงนะคะ ก็จะใส่ซอสฝาเขียวลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เราใส่ซอสฝาเขียวเสร็จแล้วประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าแล้วแต่เราลองชิมรสชาติดูนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ ต้มต่อไปนะคะ จนทุกอย่างสุกแล้วนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ชอบรสชาติประมาณไหนนะคะ ถ้าจืดไปก็สามารถใส่ซอสเพิ่มได้ หรือจะใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าชอบรสชาติแบบไหนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู เห็ดหอมต้มกระดูกหมูทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยค่ะ